สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริงๆกับชินผมชินนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนจะชอบมากนะครับ เรื่องนั้นก็คือหยางกุ้ยเฟยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าเรื่องของหยางกุ้ยเฟยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเล่าแบบคร่าวๆมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงรายละเอียดมากขึ้นเนาะเกี่ยวกับว่าหยางกุ้ยเฟยเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ชีวิตของเขาเป็นยังไงโดยรวมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามก่อนรับชมด้วยนะครับ เรามาเริ่มจากชื่อของหยางกุ้ยเฟยนะครับ เราจะรู้จักหยางกุ้ยเฟยในชื่อของหยางกุ้ยเฟยแต่ว่าจริงๆคำว่ากุ้ยเฟยเนี่ยเป็นตำแหน่งเนาะเขาแซ่หยางแล้วก็ได้ตำแหน่งกุ้ยเฟย คนส่วนใหญ่ก็เลยเรียกเขาว่าหยางกุ้ยเฟย ชื่อจริงๆของหยางกุ้ยเฟยนั้นชื่อว่าหยางยู่หวานนะครับ โดยหยางยู่หวานเนี่ยเขาเกิดในปีคศเจ็ดร้อยสิบเก้านะครับวันที่เขาเกิดเนี่ยตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ บ้านของหยางกุ้ยเฟยเนี่ยจริงๆเป็นบ้านที่เป็นขุนนางตั้งแต่สมัยคุณทวดของหยางกุ้ยเฟยตั้งแต่สมัยราชวงศ์สวยละแต่คุณทวดของหยางกุ้ยเฟยนั้นโดนประหารชีวิตต้นราชวงศ์ถังนะครับ ส่วนคุณพ่อของหยางกุ้ยเฟยเนี่ยเคยรับตำแหน่งที่แถวๆเมืองเสฉวนนะครับทำให้หยางกุ้ยเฟยเนี่ยตอนเด็กๆคืออยู่ในส่วนพื้นที่ของเมืองเสฉวนเป็นหลักนะครับผม พอตอนหยางกุ้ยเฟยหรือหยางยู่หวานอายุสิบขวบเนี่ยคุณพ่อเขาก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ และตัวเขาเนี่ยก็ได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านคุณลุงลำดับสามของเขานะครับที่ลั่วหยาง เนื่องจากหยางกุ้ยเฟยเนี่ยเขาหน้าตาดีสวยนะครับ แล้วก็บวกกับเขาได้รับการศึกษาดีมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เก่งในเรื่องการเต้นรำการติดผีผ้านะครับผม ซึ่งผีผ้าก็จะเป็นคล้ายๆกับกีตาร์แบบนึงแต่ว่ามันจะเป็นของปกจีนโบราณนะครับทำให้มีคนที่ชื่อว่าไปจื้อยี่เนี่ยเคยกล่าวถึงเขาในกรถังเฮิ่นเคอว่า天生丽质难自弃，一朝选在君王侧ซึ่งความหมายของประโยคนี้เนี่ยก็พูดถึงความสวยงามของเขาเนี่ยมันยากที่จะละทิ้งได้นะครับ จนวันหนึ่งได้ถูกเลือกรับใช้เคียงข้างกษัตริย์หรือฮ่องเต้นั่นเองนะครับ ต่อมาในปีที่เจ็ดร้อยสามสิบห้าเดือนเจ็ดนะครับ ลูกสาวของถังเฉียนจงเนี่ยได้มีพิธีการแต่งงานที่ลั่วหยางนะครับ ซึ่งหยางยู่หวานเนี่ยก็ได้รับเชิญเข้าร่วมด้วย โดยน้องชายขององค์หญิงที่แต่งงานเนี่ยซึ่งเป็นโซ่หวังในตอนนั้น ก็รู้สึกตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเลย ตกหลุมรักหยางยู่หวานนะครับ ดังนั้นถังเฉียนจงเนี่ยก็ได้ถูกคล้ายๆกับว่าแฟนตัวเองบังคับแหละเพราะว่าโซ่หวังเนี่ยเป็นลูกชายของอู่ฮุยเฟยนะครับ ก็คือให้แต่งตั้งหยางยู่หวานเนี่ยเป็นโซ่หวังเฟยก็คือแต่งตั้งให้เป็นภรรยาของโซ่หวังนั่นแหละ หลังจากแต่งงานนะครับทั้งคู่ก็รักกันมากนะครับผม ต่อมาอีกสองปีต่อมานะครับในปีที่เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดนะครับอู่ฮุ่ยเฟยซึ่งเป็นแม่ของโชหวังเนี่ยก็ได้ เสียชีวิตนะครับ ซึ่งอู่ฮุ่ยเฟยเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่ถังเฉียนจงรักมากที่สุดนะตอนนั้นนะครับทุกอย่างที่อยู่ในวังนั้นเทียบเท่ากับฮองเฮาเลยซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็ทำให้ถังเฉียนจงเนี่ยรู้สึกซึมเศร้าตลอดเวลาถึงแม้ว่ามีผู้หญิงที่อยู่ในวังหลายๆคนนะครับแต่ก็ไม่มีคนไหนเนี่ย สามารถเข้าตา ถังเฉียนจงได้เลยจนมีคนมาบอกว่าเนี่ยหยางยี่ขวัญเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยงามมาก ดังนั้นถังเฉียนจงเนี่ยก็ได้เรียกหยางยี่ขวัญให้เข้าไปอยู่ในหลังวังนะครับและในปีที่เจ็ดร้อยสี่สิบนะครับหรือสามปีต่อมานะครับผม ถังเฉียนจงเนี่ยก็ได้ ใช้ ข้ออ้างว่าให้ไปขอพรให้กับโต้ไทเฮานะครับ สั่งให้หยางยี่ขวัญเนี่ยไปบวชเป็นนักบวชลัทธิเต๋าแล้วก็ได้นามว่าไทเจินนะครับ ต่อมาในปีที่เจ็ดร้อยสี่สิบห้าหรือว่าห้าปีถัดมานะครับถังเฉียนจงเนี่ยก็ได้แต่งตั้งผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นโซ่หวังเฟยนะครับหลังจากนั้นก็แต่งตั้งหยางยี่ขวัญเป็นกุ้ยเฟยเลยนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากที่ถังเฉียนจงเนี่ยได้ปลดหวังฮวงเฮาแล้วก็ไม่ได้แต่งตั้งคนไหนเป็นฮวงเฮาอีกนะครับดังนั้นหยางยี่ขวัญในสมัยนั้นหรือว่าหยางกุ้ยเฟยในสมัยนั้นเนี่ยมีฐานะเทียบเท่าฮวงเฮานั่นเองนะครับ หลังจากที่หยางกุ้ยเฟยได้เข้าวังแล้วเนี่ย ถังเฉียนจงเนี่ยก็รักนางมากเลยนะครับจะสังเกตได้จากว่าหลังจากที่หยางกุ้ยเฟยเข้าวังพี่สาวคนโตของหยางกุ้ยเฟยก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นหันกัวฟูเหรินนะครับซึ่งคำว่ากัวฟูเหรินก็คล้ายๆตำแหน่งที่ให้กับผู้หญิง โดยพี่สาวคนโตอย่างที่ว่าก็คือได้ถูกแต่งตั้งเป็นหันกัวฟูเหรินเนาะแล้วก็พี่สาวคนที่สามได้แต่งตั้งเป็น กัวกัวฟูเหรินส่วนพี่สาวคนที่แปดนะครับก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นฉิงกัวฟูเหรินแต่ละคนเนี่ยเหมือนกับว่าทุกเดือนนะครับก็จะได้เงินเป็นจำนวนแสนเฉียนนะครับในสมัยนั้น ส่วนพี่น้องคนอื่นนะครับก็ได้ ตำแหน่งขุนนางหลายๆอย่างนะครับก็คือเท่ากับว่านอกจากผู้หญิงได้ตำแหน่งแล้วผู้ชายก็ทำตำแหน่งด้วยนะครับและตระกูลหยางเนี่ยเขาก็ยังได้แต่งงานกับองค์หญิงถึงสองท่านเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาถึงความรักของเขาจะดูหวานชื่นนะครับแต่ก็มีการทะเลาะบ้างนะครับโดยครั้งแรกที่ทะเลาะกันนะครับจะอยู่ในปีที่คศเจ็ดสี่หกเดือนเจ็ดนะครับเนื่องจากว่าหยางกุ้ยเฟยเนี่ยเริ่มเหลิงนะครับทำให้ผิดใจ ถังเฉียนจงนะครับจึงเปิดโดนถังเฉียนจงเนี่ยสั่งให้กลับบ้านไปกลับบ้านเหมือนกับว่าบ้านตัวเองอะครับผมหลังจากที่กุ้ยเฟยออกจากวังนะครับถังเฉียนจงก็กินไม่ลงนะครับทำให้เกาหลีซื่อก็ต้องเชิญหยางกุ้ยเฟยกลับมาอีกนะครับ โดยเหตุผลที่หยางกุ้ยเฟยทะเลาะกับ ถังเฉียนจงนะครับคาดว่า หยางกุ้ยเฟยเนี่ยไปหึงผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นเหมยเฟยนะครับซึ่งเหมยเฟยเนี่ยชื่อจริงชื่อว่าเจียงไฉผิงนะครับ เข้าวังก่อนหยางกุ้ยเฟยถึงสิบเก้าปีนะครับ ตอนที่อู่กุ้ยเฟยเสียชีวิตเนี่ย ถังเฉียนจงเนี่ยรู้สึกเศร้าใช่ไหมครับจึงมีการเลือก คัดเลือกผู้หญิงใหม่ๆโดยหนึ่งในนั้นก็คือเจียงไฉผิงนะครับ โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็คือถังเฉียนจงเนี่ยก็ชอบเจียงไฉผิงนี่แหละก็เลยแต่งตั้งเขาเป็นเหมยเฟยนะครับซึ่งเหมยเนี่ยเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งของจีนคล้ายๆดอกบัวนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็ได้ ปลูกต้นไม้ต้นเหมย เป็นคล้ายๆกับป่าเหมยเลยนะครับให้กับเขา เวลาดอกเหมยผลิบานเนี่ยก็จะพาเหมยเฟยมาที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หวานชื่นเหมือนกันนะครับจนกระทั่งมาเจอหยางยู่หวานก็เลยหลงรักหยางยู่หวานเทียนนะครับ โดยหลังจากที่ถังเฉียนจงหลงรักกับหยางยู่หวานนะครับก็ลืมเหมยเฟยไปแล้วนะครับจนวันหนึ่งเหมยเฟยเขาก็มีการแต่งกลอนกลอนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้คนเนี่ยไปส่งให้ถังเฉียนจง ซึ่งถังเฉียนจงเนี่ยเห็นกลอนปุ๊บก็นึกถึงวันเวลาที่อยู่กับเหมยเฟยนะครับก็ได้เรียกเขาเข้าไปพูดคุยอีกรอบหนึ่งไม่นึกเลยว่าเรื่องนี้โดนหยางกุ้ยเฟยดูเข้านะครับหยางกุ้ยเฟยเลยหึง แล้วก็มีการแบบเรียกเหมยเฟยเนี่ยไปด่านะครับแล้วก็ด่าพร้อมกับถังเฉียนจงนี่แหละซึ่งถังเฉียนจงเนี่ยเขาเป็นฮ่องเต้นะครับเขาก็รู้สึกว่าจะให้กุ้ยเฟยมาว่าเราอย่างนี้ได้ยังไงก็เลยได้สั่งให้เหมยเฟยกลับบ้านนะครับ แต่จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องจริงเสมอไปนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราไปดู หลักฐานทางโบราณคดีนะครับก็จะไม่พบ การบันทึกคนที่ชื่อเหมยเฟยนะครับ และทุกอย่างนะครับที่เรารู้เรื่องเกี่ยวกับเหมยเฟยเนี่ยมันมาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับโดยหนังสือเล่มนั้นเขาไม่ได้เขียนว่า ใครเป็นคนเขียนนั่นเองนะครับดังนั้นหลายๆคนก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นข่าวลือที่เล่าขานกันไปนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ไม่ได้เจอ เอ่อเกาหลีซื่อเนี่ยไปคัดนางงามในพื้นที่ที่เหมยเฟยอยู่ด้วยนะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมานะครับ โดยเหตุผลที่ เขาทะเลาะกันนะครับก็น่าจะเป็นถ้ากัวดูจากหลักฐานทางโบราณนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือในสมัยของถังเฉินจงเนี่ยมันมีอาชีพอาชีพหนึ่งก็คือเรียกว่าฮวาเหนียวสือนะครับซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่หาผู้หญิงสวยงามเนี่ยไปเข้าสู่วังหลังโดยถังเฉินจงเนี่ยเป็นผู้ชายหื่นนะครับเจ้าชู้นั่นแหละอพออยู่กับหยางกุ้ยเฟยทั้งวันบางทีก็เบื่อก็แอบหยางกุ้ยเฟยเนี่ยไปหาผู้หญิงเหล่านี้นะครับพอหยางกุ้ยเฟยรู้ก็หึงก็เลยไปทะเลาะกับถังเฉินจงถังเฉินจงก็รู้สึกว่าทำไม คล้ายๆกับว่านางสนมมายุ่งกับชีวิตส่วนตัวฉันก็เลยมีการบอกว่า ให้มันกลับบ้านไปเลย พอ หยางกุ้ยเฟยกลับปุ๊บเนี่ยอยู่ๆถังเฉียนจงก็รู้สึกว่าง แบบเสียใจภายหลังนะครับ เลยให้เขาไปรับหยางกุ้ยเฟยกลับมานะครับ ต่อมาในปีที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับหรือว่าปีที่เก้าของเทียนเป่าเนี่ยหยางกุ้ยเฟยโดนส่งกลับบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการไล่กลับครั้งนี้เนี่ย มีคนคาดเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าถังเฉียนจงเนี่ยอยากจะ เตือนสติ ตระกูลหยางของหยางกุ้ยเฟยนะครับ เนื่องจากว่าหยางกุ้ยเฟยเนี่ยได้รับความรักได้รับแบบว่าความโปรดปรานอย่างมหาศาลนะครับทำให้ตระกูลหยางบ้านหยางเนี่ยก็มีฐานะที่สูงขึ้นเรื่อยๆจนเลยแบบความพอดีจนเยอะเกินไปจนแบบเหลืองเกินไปนะครับทำให้มัน เกินเส้นที่ขีดไว้ครับนอกจากนั้นนะครับบางทียังเหิมแบบว่าอยู่ข้ามหัว เชื้อพระองค์นะครับดังนั้น ถังเฉียนจงเนี่ยจึงมีการขับไล่หยางกุ้ยเฟยกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเตือนสติว่าเออระวังนะ ซึ่งการกระทำครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ผลนะครับเพราะว่าพอทำอย่างนี้ปุ๊บคนจากบ้านตระกูลหยางเนี่ยก็รู้สึกกลัวทันทีนะครับส่วนหยางกุ้ยเฟยก็ร้องไห้ทุกวันนะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยถังเฉียนจงไม่ได้รับหยางกุ้ยเฟยกลับไปทันที ซึ่งเป็นการที่ส่งเขากลับบ้านแล้วก็หายสับสูญไปเลยไม่มี ข่าวสารใดๆ จริงๆแล้วเนี่ยถังเฉียนจงก็อยากพาคนไปรับหยางกุ้ยเฟยแหละแต่ว่าก็เนื่องจากว่าเป็นตัวเองทำนะแล้วก็เหตุผลต่างๆก็เลยไม่ได้ทำนะครับจนมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยมาพูดกับถังเฉียนจงว่าเออให้ไปมันก็ พอดีเลยว่าตรงใจกับถังเฉียนจงถังเฉียนจงก็เลยไป ให้คนเนี่ยไป คล้ายๆกับเยี่ยมกุ้ยเฟยนะครับเยี่ยมหยางกุ้ยเฟยแล้วก็มีการแบ่งอาหารตัวเองเนี่ยให้เขาครึ่งหนึ่งพอหยางกุ้ยเฟยเห็นมีคนมา เยี่ยมเขาแล้วก็คนนั้นก็มาจากฮ่องเต้เนี่ยก็ร้องไห้ทันทีแล้วก็มีการบอกว่าตัวเองผิดนู่นผิดนี่นะครับเหมือนยอมรับผิดตัวเองนอกจากนั้นยังมีการตัดผมตัวเองอยู่ส่วนหนึ่งนะครับให้กับถังเฉียนจงพอถังเฉียนจงเห็น ผมของ หยางกุ้ยเฟยแล้วเนี่ยก็รีบรับหยางกุ้ยเฟยกลับบ้านเลยทันที หยางกุ้ยเฟยรู้ว่าถังเฉียนจงไม่มีเขาแล้วเนี่ยก็จะเป็นคน ที่แบบว่ากินอะไรไม่ลงก็คือเขารู้ตัวแล้วว่า ฮ่องเต้ชอบเขาดังนั้นเขาก็เลย มีความเหลิง ยิ่งกว่าเดิมนะครับ แต่ ชีวิตของหยางกุ้ยเฟยก็มาพลิกในปีที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า คริสตศักราชนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยมันเกิดปฏิวัติอันลู่ซันนะครับซึ่งอันลู่ซันเนี่ยเขาก็มาปฏิวัติเพราะว่าคนที่ชื่อหยางกัวจงซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของหยางกุ้ยเฟยเนี่ยมัน แยกจนเกินไปทำให้ ทางเฉินจงเนี่ยต้องพาหยางกุ้ยเฟยหนี ไปที่แถวแถวเสฉวนเฉิงตูนี่แหละ พอผ่านอยู่ที่ มาเวยยี่แล้วเนี่ย ทางคนที่เป็นผู้ปฏิวัตินะครับก็บอกว่าเนี่ยต้องประหารชีวิตหยางกัวจงกับหยางกุ้ยเฟยนะครับ ซึ่งทางทางเฉินจงก็บอกว่าเออหยางกัวจงผิดก็ประหารไปเถอะแต่ว่าหยางกุ้ยเฟยนั้นน่ะไม่ผิดอะไรเลยไม่ควรจะประหารชีวิตนะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้ ปฏิวัติอันสือเนี่ยหรือว่าความวุ่นวายของการปฏิวัติครั้งนี้เนี่ยเกิดจากหยางกุ้ยเฟยควรจะให้ประหารชีวิตหยางกุ้ยเฟยนะครับ จนในที่สุดนะครับ หยางกุ้ยเฟยก็ถูกประธานคล้ายๆกับใต้เชือกเขานะครับเพื่อให้เขาอ่ะ ฆ่าตัวตาย ใต้ต้นแพรนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ทางเฉินจงได้จัดการเรื่องการปฏิวัติทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็ได้ให้คนเนี่ยไปหาร่างของหยางกุ้ยเฟยแต่ก็หาไม่เจอนะครับ จนคนรุ่นหลังบางคนเนี่ยก็ลือกันว่าหยางกุ้ยเฟยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เสียชีวิตนั่นเองนะครับ โดยเรื่องเล่าของหยางกุ้ยเฟยเนี่ยจริงๆก็มีเรื่องเล่า อีกสามเรื่องที่น่าสนใจนะครับเรื่องแรกก็คือถ้าหัวใครที่รู้เรื่องสี่สาวงามในยุคจีนโบราณนะครับ ก็จะรู้ว่าหยางกุ้ยเฟยเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมครับโดย ฉายาของหยางกุ้ยเฟยก็คือเซียวควานะครับหรือว่าถ้าภาษาไทยเนี่ยก็คือมวลผกาละอายนางนะครับโดยเรื่องเล่านะครับก็คือมีอยู่วันหนึ่งนะครับหยางกุ้ยเฟยเนี่ยเข้าไปอยู่ในวังใช่ไหมฮะแล้วก็เพราะว่าเขารู้สึกเศร้าโศกที่ไม่ได้เจอฮ่องเต้สักทีนะครับพอมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไปชมดอกไม้ต้นไม้กับ ปันตานางนายต่างๆก็อยู่ๆก็เหมือนกับไปโดนต้นไม้ยาลาบนะครับซึ่งต้นไม้ยาลาบเนี่ยพอโดนปุ๊บเนี่ยไปมันก็จะหดนะครับดังนั้นพวกนางในก็ชมว่าเนี่ย คุณผู้หญิงเนี่ยสวยจนต้นไม้ยังละอายเลย นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้พอทางเฉินจงได้ยินว่าอะไรนะมีผู้หญิงที่สวยจนดอกไม้ยังละอายก็เลยได้เรียกเข้ามาดูนะครับ หลังจากนั้นก็ได้แต่งตั้งนางเป็นกุ้ยเฟยนะครับและอันนี้ก็เป็นที่มาของมวลผกาละอายนางครับ ทีนี้นอกจากเอ่อเรื่องที่ ทำให้ดอกไม้อายแล้วเนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่แสดงถึงความรักที่ทางเฉินจงมีให้นางนะครับก็คือ หยางกุ้ยเฟยเนี่ยชอบกินลิ้นจี่มากนะครับแล้วก็ทุกๆปีเนี่ย ทางเฉินจงก็จะสั่งคนเนี่ยไปเอาลิ้นจี่ที่อยู่ไกลถึงกวางตุ้งหรือแถวๆฮกเกี้ยนนะครับเพื่อส่งกลับมาให้หยางกุ้ยเฟยได้กินนะครับโดย ตัวลิ้นจี่เนี่ยมันต้องมีคล้ายๆกับลูกน้ำเกาะอยู่นะครับถือว่าต้องเร็วมากๆนะครับทำอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำยากมากนะครับเพราะว่า อ่ามันเป็นลิ้นจี่หนึ่งก็คืออยู่ไกลเนาะสองก็คือมันยังต้องสดใหม่อยู่นะครับผมอ่าจึงเห็นได้ว่ามันเป็นอะไรที่หาทานยากแล้วก็สมัยนั้นไม่เหมือนสมัยนี้ด้วยไม่มีตู้เย็นอะไรอย่างนี้ให้มายังสดอยู่อ่าก็แสดงว่าคนที่ไปเนี่ยต้องวิ่งแบบไม่หยุดหย่อนนะครับผม ส่วนอีกเรื่องนึงที่ชื่อเสียงมากแล้วก็ได้แต่งเป็นเรื่องงิ้วด้วยนะครับก็คือการเมาของกุ้ยเฟยนะครับหรือว่าช่วยกุ้ยเฟยช่วยเจียวนะครับว่ากันว่ามีอยู่วันหนึ่ง อ่าก็คือทางเฉินจงได้นัดกับหยางกุ้ยเฟยเนี่ยมาเจอกันแต่พอถึงเวลาเนี่ยอ่าทางทางเฉินจงไม่ได้มาหาเขาแต่ว่าไปอยู่อ่าที่ตำหนักของ นางสนมอีกคนหนึ่งนะครับพอหยางกุ้ยเฟยรู้ตั้งนั้นก็ดื่มเหล้าเมานะครับจนเดินกลับโซเซถึงกลับไปได้นะครับอันนี้ก็แสดงถึงความเศร้าที่แบบว่า หยางกุ้ยเฟยรอทางเฉินจงไม่ได้แต่ว่าก็มีความหึงด้วยอยู่ในนั้นด้วยนี่แหละครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าของหยางกุ้ยเฟยนะครับที่ ขยายเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับจริงๆแล้วมันมีความหลังกว่านั้นอีกมันมีรายละเอียดลงไปกว่านั้นอีกนะครับ ถ้าใครที่ชอบสามารถไปหาหนังสือ ที่เป็นภาษาไทยผมเชื่อว่าน่าจะมี อยู่นะครับ เพื่ออ่านเพิ่มเติมได้นะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าชอบฟังเรื่องราวลักษณะอย่างนี้อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ